สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับการรีวิวกันอีกแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นงาน FJ รหัส 94 นะคะ
94 ค่ะ
เป็นทูนิกเสื้อคลุมสะโพกนะคะ FJ 94 นะ ตัวนี้นะคะจะเป็นงานผ้าฝ้ายนะคะ เป็นงานผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนนะคะ สีสันสวยงามลูกค้าดูชั้นผ้ากันก่อนนะคะ ดูชั้นผ้าดูความสะอาดกันก่อน ตัวนี้เป็นงานเกรด A นะคะ หายากนะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ เก็บยากผ่านการคัดมาแล้วนี่ Uniqlo มีมาอีกแล้วนะคะ สีสันสวยงามนะคะ มีทั้งแฟชั่นสีเรียบแล้วก็วินเทจนะคะ ตัวนี้คะปนกันมาเลย ในส่วนของทรงเสื้อนะคะ คุณลูกค้าจะเป็นเสื้อทรงคลุมสะโพกนะ ก็คือจะปิดสะโพกลงมานิดนึงนะคะ ปิดสะโพกลงมานิดนึงนะคะ ใครมองหางานแบบนี้อยู่นะคะ ต้องจัดเลยนะสำหรับงาน FJ 94 นะคะ ทูนิกคลุมสะโพก
ตัวนี้นะคะงานสะอาดมากนะคะ ตัวนี้เป็นงานคละไซส์ คละแบบคละทรงมาเลยนะคะ มีทั้งเสื้อเชิ้ตเสื้อปัดไหล่นะคะ คละมาหมดเล่ยนะคะลูกค้า
ใช เสื้อเชิ้ตเสื้อปาดไหล่นะคะ อาจจะมีสายเดี่ยวนะ คอปกอย่างนี้นะคะ ปนมาด้วยนะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะจะเป็นงานเสื้อคลุมสะโพก เสื้อคลุมสะโพกคืออะไรนะคะ ก็คือจะเป็นงานเสื้อที่ค่อนข้างจะตัวยาวกว่าเสื้อปกตินะคะ นิดหน่อยนะคะ ค่อนข้างตัวยาวกว่าเสื้อปกตินิดหน่อยใส่แล้วก็คือแบบว่าจะอาจจะลงมาปิดสะโพก นิดนึงหรือว่ามากหน่อยนะคะ
ครึ่งหนึ่งเล็กน้อย
เล็กเล็กน้อยหรือว่ามากมากหน่อยอย่างเงี้ยเขาก็จะคะมาให้นะคะถ้ามองเผินๆบางทีมันอาจจะเป็นเหมือนเสื้อปกติเนาะแต่ด้วยทรงเสื้อนะคะ
จ้ะ
เขาจะยาวกว่าเสื้อปกตินิดหน่อยนะคะ ตัวนี้จะคะมาให้เลยนะคะ จะคะสีคะลวดลายมาเลย มีงานลูกไม้ก็มีงานปักก็มีนะคะ สีเรียบสีพื้นนะคะ ใส่ทำงานได้ใส่เป็นแฟชั่นได้ใส่ออกใส่ลำลองได้นะคะ ตัวนี้นะ ใครมองหางานเสื้อแนวๆนี้อยู่นะคะ แบรนด์ก็จะมีออกมาเรื่อยๆ ตัวนี้ก็ Uniqlo อีกแล้วนะคะ แบรนด์ก็จะมีออกมาเรื่อยๆนะคะ ใครสนใจนะ สามารถแจ้งแอดมินได้เลยนะคะ ว่ารับรหัส FJ 94 นะคะ เสื้อทูนิกนะคะ ทูนิกเสื้อคลุมสะโพกเนอะนี่สีขาวก็ขาวมาก ตัวลวดลายก็สวยงามนะคะ คุณลูกค้าตัวนี้เป็นงานเกรด A นะคะ เป็นงานเกรด A นะนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ ผ้าผ่านการฆ่าเชื้อมาแล้ว1รอบนะคะ เดี๋ยวดูรีวิวงานเรื่อยๆ ประกอบการตัดสินใจก่อนนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะ ใครตุนได้ตุนนะ หรือว่าใครเห็นคลิปนี้อยู่นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ทันทีเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะ
ตัวนี้เป็นงานขายดีนะคะ
ใช่งานเป็นงานขายดีนะคะ แล้วกระสอบนี้นะคะ รหัสนี้นะ รหัส FJ ลูกค้าจำรหัสดีๆนะคะ อย่าสับสนรหัสนะ รหัส FJ 94 นะคะ งานตัวนี้จะเป็นงานผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนนะคะ คุณลูกค้านะ ใครสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อสินค้าได้เลย ไม่ว่าจะเป็นทางหน้าเพจ Facebook นะคะ หรือทาง LINE แอดที่ @sabuyorder นะคะ
DR
หรือโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะคะ ที่เบอร์ 02-102-6758 นะคะ และ 083-252-6355 ค่ะ
2526355 ค่ะ
งานสวยมากงานสะอาดมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทรงแบบว่ามีแบรนด์อันนี้แบรนด์เอิร์ธนะคะ
ตัวนี้ก็มีแบรนด์ออกมาอีกแล้วนะคะนี่ และตัวต่อไปก็จะเป็นงานลูกไม้นะ งานลูกไม้สวยๆ งานปักแบบนี้นะคะ ลูกค้าค่ะเดี๋ยวดูรีวิวประกอบการตัดสินใจกันก่อนเรื่อยๆเลยนะ
อันนี้จะเป็นงานปักนะ
งานปักงานลูกไม้นะคะ สีเรียบสีพื้นนะ มีค้าปนมาให้หมดเลยนะคะ เสียงอาจจะดังนิดนึงเนาะ
อันนี้ของแก๊ปนะคะ แบรนด์ก็ปนมานะคะ เช่นเคยนะคะ ไซส์ก็คละไซส์นะ
ตัวนี้ใส่ได้ตั้งแต่วัยรุ่นยันแบบวัยแบบทำงานคนสูงวัยเลยนะคะ
คนสูงวัย
ตัวนี้เพราะว่ามันเป็นเนื้อผ้าใส่สบายเนาะ
ได้ทุกกลุ่มลูกค้าเลยนะคะใครที่ปกติขายเป็นสาวๆออฟฟิศนะหรือว่าเป็นมีลูกค้าประจำเป็นกลุ่มแม่บ้าน
ใช่แล้ว
หรือว่าผู้สูงวัยนะคะ คนมีอายุนิดนึงนะ หรือว่าลูกค้าวัยรุ่นก็ตามนะคะ ตัวนี้สามารถตอบโจทย์หลายกลุ่มลูกค้าเลยนะคะ ใครสนใจงานตัวนี้แจ้งเลยว่ารับรหัส FJ 94 นะคะ คุณลูกค้าขา
FJ 94 นะคะ ลูกค้าค่ะ 94 นะ ใครจำชื่อรายการไม่ได้ก็แจ้งรหัสกับทางแอดมินได้เลยนะคะ
จ้า แจ้งรหัส FJ 94 ได้เลยนะคะ ป้าย FJ รหัส 94 เนาะ ทุกคลิปนะคะ แอดมินและทีมงานจะบอกเป็นชื่อป้ายเนาะ แล้วก็ชื่อรหัสไว้นะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งได้เลย หรือว่าดูรีวิวแล้วสนใจรายการนี้นะคะ ก็ทักนะคะ หรือว่าแคปมาสอบถามทางทีมงานแอดมินได้เลยนะคะ
รบกวนลูกค้าแคปให้เห็น
ติดชื่อนิด
ชื่อ
ให้
นึงนะ
รายการนะ
ติดชื่อรายการด้วยนะ
ลูกค้าล่ะค่ะ รบกวนแคปติดชื่อรายการนิดนึงเนาะ เพราะว่าแอดมินจะได้แจ้งยอดได้ถูกนะคะ ในส่วนของรายละเอียดอื่นๆนะคะ เช่น จำนวนตัวโดยประมาณการนะคะ หรือว่าจะเป็นราคานะคะ เดี๋ยวตรงนี้นะ แอดมินเขาจะใส่ไว้ด้านบนคลิปลูกค้าเลื่อนดูด้านบนได้เลยนะคะ งานตัวนี้สวยมากนะคะ ลูกค้านะ ส่วนใหญ่จะเป็นผ้าใหม่นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นผ้าใหม่หรือว่าเป็นงานตัดล็อตจากช็อปนะคะ ตัดล็อตจากห้างนะคะ จะไม่ค่อยมีผ้าบริจาคเนาะ ในส่วนของตำหนิเปื้อนดำค่ะเสียนะคะ อาจจะมีมาบ้างนะ ตามสไตล์งานมือสองนะ ขอลูกค้าเข้าใจงานนะคะ
สวยปัดไหล
แต่โดยรวมนะคะ เบื้องต้นงานสามารถทำกำไรได้ทุกตัวเลยจ้า
งานสวยจริงๆนะคะ ลูกค้างานสะอาดงานพร้อมขายเลยนะ ตัวนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ ทักแชทมาสั่งซื้อกับแอดมินได้เลยนะ ตัวนี้นะ สายวินเทจนะคะ ลูกค้าขาสายออฟฟิศนะ ใส่ได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นเนื้อผ้าใส่สบายเนาะผ้าคอตตอนมันจะเป็นผ้าแบบว่าอะไรนะ
ใช่ค่ะ
ผ้านิ่มๆเนาะเป็นผ้านิ่มๆ
ผ้านิ่มๆแต่ว่ามันก็จะมี cotton หลายเบอร์นะคะ ลูกค้าค่ะ cotton เนี่ยมันก็จะมีทั้ง cotton ผสมนะคะยีน cotton นะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็น เหมือนกับผสมมาหลายๆแบบนะคะ
ผสมมาหลายๆแบบทั้งแบบทรงหนานี่แบบหนาแล้วก็แบบบางๆนุ่มๆผิวๆนะคะ
ใช่
ลูกค้าขาดูรีวิวประกอบการตัดสินใจได้เลยนะ ตัวนี้สวยจริงๆนะคะ ลูกค้าขาสวยจริง
เป็นอันนี้เป็นงานปักนะคะ
ๆขาวก็คือขาวโอโม่เลยนะคะ ลูกค้าขาตัวนี้งานพร้อมขายนะคะ งานพร้อมขายนะคะ ลูกค้าสามารถเอาไปรีดแล้วก็แขวนขายได้เลยเนาะเพราะว่าผ้ามันค่อนข้างที่จะสะอาดมาอยู่แล้วนะ
น่ารัก
ปาดไหล่นะคะ มีปาดไหล่ติดมา
จำนวนตัวก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ลูกค้าจ๋า นี่อย่างมีนี้เป็นแบบเป็นผ้าฝ้ายติดมา
ผ้าฝ้ายสีขาวขาวโอโม่เลยนะคะ
นะคะ สีขาว
ลูกค้าขาจำนวนตัวเนี่ยแอดมินตีให้คร่าวๆอยู่ที่ประมาณ 450-500 ตัวโดยประมาณนะคะ ลูกค้า อันนี้เป็นคำนวณคร่าวๆนะคะ ลูกค้าขาอาจจะได้มากกว่านั้นเนาะขึ้นอยู่กับความหนาบางของเนื้อผ้านะคะ ตัวนี้ใครสนใจนะคะ ทักแชทมาสั่งซื้อได้เลยรหัส FJ94 นะคะ ลูกค้าขา
ย้ำอีกครั้งนะคะ FJ94 นะคะ ลูกค้าจ๋า
นี่งานสวยมากนะคะ สวย สีพื้นลายทางนะคะ
สีเรียบอะไรนะคะ มีติดมาหมดเลย
ใช
แล้วก็มีหลายทรงด้วย
่
เป็นเชิ้ต เป็นคอกลม คอปก คอโปก คอวีนะคะ เป็นงานแบบผ้าฝ้าย
ติดมาหมด
ผ้าคอตตอนนะคะ
ใช่ ตัวนี้เป็นสินค้าที่สาวๆหลายคนคือชอบใส่
ตัวนี้น่ารัก
เพราะว่ามันเป็นผ้าใส่สบายนะคะ
เพราะว่าผ้าใส่สบาย
ลูกค้าเป็นผ้าใส่สบายนะแอดมินยังชอบใส่เลยนะคะ เห็นเนื้อผ้าแล้วก็แบบมันใส่สบายนะคะ ลูกค้าขาตัวนี้ แต่ว่ามันจะต้องแบบรีดนิดนึง พอลูกค้าเอาไปรีดแล้วเนี่ย งานมันก็จะดูอัพราคาขึ้นมาได้ทันทีนะคะ
ใช่
ลูกค้าขา
นี่ไปด้านในนี้ก็แบรนด์ออกนะคะ เหมือนเดิมเลย
แบรนด์ก็ออกเรื่อยๆนะคะ ลูกค้าขาลูกรีวิวเนี่ยแบรนด์ยังออกนะคะ ลูกค้าลูกใหม่
ตรงนี้น่ารักมาก
แบรนด์อาจจะเยอะกว่าลูกรีวิวก็ได้นะคะลูกค้า
เป็นงานแบบว่าอะไหล่นะคะ ติดมา
ติดมาหมดเลยนะคะ ทั้งเสื้อ นักศึกษาวัยรุ่นก็ใส่ได้นะคะ หรือว่าวัยทำงานวัยออฟฟิศนะคะ หรือจะไปถึงกลุ่มผู้สูงวัยเลยก็ได้นะคะใส่ได้หมดเลยนะคะ
ใช่ น่ารักมาก
ผ้าฝ้ายนะคะงานขายง่ายงานขายดีนะคะ เหมาะกับ เมืองไทยสุดๆนะคะ เพราะว่า อากาศมันค่อนข้างที่จะแบบว่าร้อนนะคะ ต้องใส่ผ้าบางๆสบายๆแบบนี้แหละนะคะ ลูกค้าค่ะใครสนใจนะคะทักแชทมาสั่งซื้อได้เลย เดี๋ยวขออนุญาตโกยนิดนึงนะคะ
ไซส์นะคะ ก็คลาสไซส์เหมือนเดิมเลยนะคะ S M L XL เนาะ เป็นไซส์ของเอเชียนะคะ คนญี่ปุ่นก็จะตัวไม่ใหญ่มากเนาะลูกค้า
จ้า อันนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะคะ ลูกค้าขายงานญี่ปุ่นนะ งานจะเป็นไซส์เอเชียนะ แจ้งนิดนึง อันนี้เป็นมัดย้อมนะคะ สวยมากเลย ผ้ามัดย้อมนะคะ งานผ้าตัวนี้ลูกค้าขาต้องเอาไปรีดนะคะ เอาไปขายเลยก็ได้ แต่ว่ามันจะ ไม่เป็นทรงนะคะ ลูกค้า มันจะไม่ค่อยเป็นทรง มันจะอัพราคาไม่ค่อยได้ ลูกค้าต้องเอาไปรีดนิดนึง เพื่อให้มันคลายตัว เพื่อให้ผ้ามันพลิ้วขึ้นนะคะ แล้วมันจะสวยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้
ย้ำอีกครั้งนะคะ ชื่อรายการคือ
F
ทูนิก
ทูนิก
เสื้อคลุมสะโพกหรือว่ารหัส
FJ 94 แบรนด์
FJ
Uniqlo ออกอีกแล้วนะคะ Uniqlo เป็นแบรนด์พื้นเลยนะคะ ที่จะออกติดมาในจะแทบทุกกระสอบเลย แทบจะทุกงานเลยนะคะ ตัวนี้นะ ใครสนใจนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะโกยอีกชั้นหนึ่งนะคะ ลูกค้า อันนี้เป็นงานฉลุนะ งานฉลุนะคะ ลูกค้าสวยมาก สวยมาก
งานน่ารักมากนะคะกำลังแบบว่าเป็นเสื้อที่แบบนิยมเลยเนาะน้องแนนเนาะ
ใช่ค่ะพี่ เป็นเสื้อที่แบบนิยมเลยใส่ได้นะคะ ใส่ได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆนะตัวนี้นะคะ
ดูสีน่ารักมาก
เอาไปไลฟ์สดก็ได้นะคะ ลูกค้าหรือว่าจะไปขายตามห้างนะคะ ลูกค้าขายตามตลาดนัดก็ได้นะคะ แล้วแต่คุณลูกค้าเลยว่าจะกำหนดราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะ ตัวนี้สามารถอัพขายได้ถึงหลัก300เลยนะคะ
ใช
ลูก่ค้า ตัวนี้นะ
ด้วยความแบบว่าเป็นผ้าคอตตอนผ้าฝ้ายเนาะก็จะมีราคาค่อนข้างสูงแล้วก็เสื้อผ้าเนี่ยสะอาดมากใหม่มากนะคะ
ใช่
ถ้าเกิดลูกค้าเอาไป
อ่ะดูสีขาวอันนี้เป็นขาวครีมนะคะ
เป็นสีแบบครีมครีมเลย
อันนี้เป็นขาวโอโม่นะลูกค้า
น่ารักมากดูดิอะไร
ตำหนินะคะ ลูกค้ามีเหมือนกันนะ เพราะว่าสินค้าเป็นงานมือสองนะคะ
มือสอง
ลูกค้าขอลูกค้าที่ทำความเข้าใจนะ
เข้าใจนะคะ
อาจจะมีเหมือนกันนะคะ ลูกค้าอันนี้แอดมินแจ้งก่อนนะคะ ตำหนิมีไม่มากหรอกลูกค้ามีไม่มากนะคะแอดมินดูงานแล้วงานค่อนข้างที่จะสะอาดเลยนะคะ
สวย
นี่ก็แบรนด์อีกแล้วค่ะ Uniqlo นะคะ Uniqlo มาอีกแล้วนะคะ ติดมาหลายตัวแล้วนะ
นี่อันนี้น่ารักมากเลยดูสิ
เอ๊ะเป็นงานปักนะคะ
น่ารัก
สีดำ
ขออนุญาตโกรยอีกทีนึง
โกยเพราะว่ามันเยอะจริงๆเนาะพี่เนาะ
ใช่เยอะมากนะคะ
เยอะมากนะคะ เยอะมาก
เราจะให้ลูกค้าดูว่างานนะคะสวยนะคะตั้งแต่ต้นกระสอบยันท้ายกระสอ่บเลยนะ
ใช อยากจะโชว์ให้ดูทุกตัวแหละ แต่ว่ามันเยอะจริงๆนะคะ แล้วแอดมินโชว์แค่2คนเองไม่รู้ต้องใช้เวลาเท่าไหร่
ใช่ เดี๋ยวจะเป็นลมไปก่อน
ใช่ เดี๋ยวแอดมินจะเป็นลมก่อนนะคะ เดี๋ยวจะโกยให้ดูนะคะ
นี่น่ารักมาก
ที่โกยเนี่ยเพราะว่า ลูกค้าจะได้เห็นว่ามันไม่ได้สวยแค่บนๆนะคะลูกค้า
ใช่ เพื่อความมั่นใจของลูกค้าเนาะแบบว่าประกอบการตัดสินใจนะคะ
จะโกยให้ดู มีโกดังไหนกล้าโกยให้ดูแบบนี้บ้างลูกค้ากล้าโกยงานให้ดูแบบนี้บ้าง กล้าโชว์งานให้ดูขนาดนี้บ้างนะคะ ไม่มีนะคะ
โอ้ยนี่น่ารักมากเลยอ่ะ
มีแต่ที่นี่ที่เดียวนะคะ กล้าโกยลงมาที่ตรงนั้นสวยอะไรเนี่ย
มีความแบบงานป่า
งานปักนะคะ ทรงเชิ้ต เป็นเชิ้ตคอวีนะคะ ลูกค้าขา สวยมากนะ
นี่อันนี้น่ารักมากน้องแนนดูแขน
อุ๊ย งานปักนะคะ
น่ารักมาก
สีดำตัวนี้ งานสวยจริงๆนะคะ ลูกค้าแอดมินไม่โกหกแน่นอนนะคะ งานเป็นแบบไหนแอดมินพูดตามนั้นเลยนะคะไม่มีแบบว่ามาพูดเกินความจริงนะคะ
ใช่
ลูกค้าที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ก็น่าจะรู้นะว่างานมันสวยจริงๆนะคะ ลูกค้า
กระสอบที่รีวิวก็เป็นกระสอบงานจริงนะคะจากงานจริงที่เราขายเนาะไม่ได้แบบเมคขึ้นมานะคะลูกค้าสบายใจได้เลย
ใช่ ลูกค้าที่ดูอยู่ใช่แล้ว ลูกค้าที่ดูอยู่นะคะ คงอยากได้งานนี้แล้วใช่ไหมล่ะ สวยมาก เพราะว่ามันสวยจริงๆนะคะ ลูกค้า มันสวยมากงานตัวนี้เขาตามหากันนะคะ
น่ารักมาก
ตามหากันหนักมาก เพราะว่ามาทีไรก็หมด
หมด
มาทีไรก็ขายดี
เปิดจองปุ๊บหมดปั๊บเลย
ปาดไหล่สีแดงแรงฤทธิ์งานปักนะคะ ตัวนี้ยิ่งเป็นงานปักลูกค้าขาบอกเลยว่า
จะขายดีมาก
ลูกค้ายิ่งเอาไปทำกำไรได้เยอะนะคะ ลูกค้าเนี่ยอีกแล้วดูดิพี่ฟิล์ม
อุ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารักมากลูกค้าแล้วดูกล้าซูมให้ดูเลยนะ ลูกค้ากล้าซูมให้ดูเลยนะ
นี่
มันสวยมาก
แล้วมันคือเป็นแบบแฟชั่นอะ
ใช่
เนาะมันไม่
มันเป็นแฟชั่นทันสมัย
ใช่
มันไม่เก่าไม่
ใส่ได้แบบว่าทุกวัยนะคะ
ใช่ ใส่ได้หมด
ลูกค้าสามารถจับกลุ่มลูกค้าของลูกค้าเองเนี่ยได้ทุกกลุ่มเลยนะ
ใครที่มองหานะคะ งานอาชีพเสริมนะคะ ลูกค้าขามารับเสื้อผ้ามือสองไปขายดีกว่านะคะ ลูกค้ามีโกดังเรามีสินค้าหลากหลายรายการให้ลูกค้าเลือกเลยนะคะ ตั้งแต่หลักพันเนาะ
ใช่หลักพันจนถึงหลักหมื่นนะคะ
ใช่ มีหลายงานมากเลยนะคะ ลูกค้าขาใครสนใจนะคะ งานตัวนี้นะคะ ทูนิกเสื้อคลุมสะโพกนะคะ
คลุมสะโพก
ลูกค้าขารหัส FJ94 นะคะ FJ94 นะคะลูกค้าขาทักแชทมาสั่งซื้อแอดมินกับแอดมินได้เลยนะ
จ้ะ FJ 94 นะ
แจ้งแอดมินได้เลยว่ารับรหัส FJ94 1 ลูกค่ะนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะแจ้งยอดไปนะคะ ลูกค้าขาหรือว่าลูกค้าคนไหนที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
น่ารัก
ก็ทักแชทมาสอบถามได้เลยนะคะลูกค้าขาตัวนี้นะ
น่ารักมาก
เดี๋ยวแอดมินจะรีวิวอีกสัก10ตัวนะคะ แล้วเดี๋ยวแอดมินจะไปแล้วนะคะลูกค้า
เดี๋ยวจะโกยท้ายๆให้ดูนะคะลูกค้า
เดี๋ยวจะโกยล่างๆขึ้นมาโชว์นะคะ ลูกค้าขาเนี่ยงานฉลุแล้วเขาคือแบบสวยมากลูกค้าดูงานฉลุ
สวยมาก
งานฉลุแบบนี้นะคะ สวยมาก ซื้อใหม่แพงนะคะ ลูกค้าบอกเลย
ตัวหนึ่งหลายร้อยนะเนี่ย
ซื้อใหม่แพงนะคะ ยิ่งเป็นแบรนด์อย่าง Uniqlo อะไรอย่างเงี้ยลูกค้าขาไปตามช็อปอ่ะ ใครที่เดินช็อปจะรู้นะว่าแพงนะ
น่ารัก สีสันน่ารัก แล้วก็แบบตามสมัยแฟชั่นนะคะ ไม่เอานะ
ใช่แล้ว งานสวยมาก
ค้าขายได้แน่นอน ทำกำไรได้แน่นอน
อัดมาแน่นๆเลยนะคะ 100 กิโลได้จำนวนตัวอยู่ที่ 450 ถึง 500 ตัวโดยประมาณเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้แอดมินรีวิวให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ลูกค้าขา ใครสนใจนะคะ
แล้วก็
ทักแชทมาได้เลย
ส่วนราคาเดี๋ยวขึ้นไว้ให้บนคลิปนะคะ
จ้า เดี๋ยววันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ